คลิปหลุดปลิวว่อนที่แท้ทหารฝรั่งเศสฝึกกลุ่มก่อการร้ายมาลีแยกดินแดนขณะที่ซาอุเดินหน้าอิสราเอลยันไม่คืนดีด้วยจากเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสถานการณ์สำคัญเกิดขึ้นที่ชาติแอฟริกาโดย Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความรายงานถึงกลุ่มก่อการร้ายในประเทศมาลีสำหรับเนื้อหาบางส่วนระบุว่าผลงานที่ผ่านมาส่งกำลังนักรบวากเนอร์ตะลุยทหารรับจ้างนิยมฝรั่งเศสที่ฉากหน้าเป็นกลุ่มก่อการร้ายร้อยชื่อเจ้าของเดียวในประเทศแอฟริกากลางจนรัฐบาลสามารถยึดควบคุมพื้นที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วที่กำลังปฏิบัติการอยู่ตอนนี้คือมาลีบูกินาฟาโซและไนเจอร์กำลังบุกตะลุยสู้รบกันอย่างหนักกองทัพมาลีส่งหน่วยรบพิเศษฟามาลูกศิษย์ของกองกำลังวากเนอร์รัสเซียและกองกำลังภาคพื้นดินหลายพันนายพร้อมขบวนยานเกราะสมัยใหม่กว่า หนึ่งร้อยสิบห้า คันเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์โดรนไบรักตาตุรกีบุกตะลุยภาคเหนือไล่ปิดล้อมถล่มยึดเมืองที่เคยอยู่ใต้อิทธิพลของกลุ่มกบฏทัวเร็กกลุ่มก่อการร้ายอันซาดีนและกลุ่ม เอ็ม เอ็น แอล เอ ของขบวนการอาสวัตนิยมฝรั่งเศสการปิดล้อมโจมตีไม่หยุดยั้งทั้งภาคพื้นดินและอากาศโหดดุดันสไตล์รัสเซียระเบิดภูเขาเผากระท่อมทำให้กลุ่มก่อการร้ายสารพัดชื่อระส่ำระสายจุดใดปะทะหนักทางกลุ่มวักเนอร์รัสเซียก็จะใช้เฮลิคอปเตอร์อพยพพลเรือนออกจากพื้นที่สู้รบใกล้กับฐานทัพรัฐบาลมาลียื่นเงื่อนไขให้กับกลุ่มก่อการร้ายทั้งหมดส่งตัวแทนมาเจรจาถ้าอย่างดื้อดึงก็จะถูกใช้กำลังถล่มไม่หยุดจนกว่าจะหมดผู้ก่อการร้ายคนสุดท้ายหัวหน้าทหารรับจ้างผู้ก่อการร้ายอาสวัตที่กำลังเสียท่าเรียกร้องให้ฝรั่งเศสและชาติตะวันตกเร่งส่งเงินและอาวุธมาให้ด่วนขณะที่ในวันเดียวกันดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้มีการออกมาเผยแพร่ข้อมูลถึงหน่วยทหารฝรั่งเศสในมาลีด้วยว่าคลิปแชร์ทหารฝรั่งเศสฝึกกลุ่มก่อการร้ายในมาลีเริ่มเผยออกมาแล้วว่าชาตินักล่าอาณานิคมตะวันตกสร้างกลุ่มก่อการร้ายในประเทศแอฟริกาจากนั้นแต่งเรื่องว่าต้องส่งกองทัพไปปราบจึงส่งทหารหลายพันนายเข้ามาอย่างประเทศแอฟริกาต่างๆแท้จริงแล้วทหารฝรั่งเศสเหล่านี้นี่เองที่สร้างกลุ่มก่อการร้ายขึ้นมาด้วยเหตุนี้ปราบเท่าไหร่จึงไม่หมดเสียทีกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้พยายามที่จะแบ่งแยกดินแดนเป็นประเทศต่างหากคือประเทศอาสวัตที่กำลังต่อสู้กับรัฐบาลมาลีในขณะนี้ในคลิปนี้ทหารฝรั่งเศสกำลังฝึกกลุ่มก่อการร้ายแบ่งแยกดินแดนให้เรียนรู้การใช้ปืนกลเบาล่าสุดวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.ประถมพงษ์ยังได้มีการเปิดเผยถึงท่าทีของผู้นำอิสราเอลกับความเคลื่อนไหวของกลุ่มประเทศตะวันออกกลางว่าผู้นำรัฐบาลก่อการร้ายในตะวันออกกลางตอนนี้รัฐบาลซาอุไม่อยากรื้อฟื้นสัมพันธไมตรีกับรัฐบาลยิวไซออนิสต์อิสราเอลซึ่งเป็นรัฐบาลที่กำเนิดการก่อการร้ายที่ปาเลสไตน์และซีเรียเป็นประจำนายเนทันยาฮูผู้นำรัฐบาลอิสราเอลยอมไม่ได้จึงให้ยิวไซออนิสต์ในอเมริกาบีบให้รัฐบาลอเมริกา จัดการให้ตนรื้อฟื้นความสัมพันธ์ไมตรีกับซาอุให้ได้ ไม่ว่าจะโดยวิธีไหนก็ตาม รัฐบาลยิวไซออนิสต์อิสราเอลไม่ต้องการให้ซาอุจับมือกับอิหร่านจนแน่นแฟ้น มิฉะนั้นแล้ว โลกอาหรับอาจจะสามัคคีกันแก้แค้นตน หลังจากตนไปก่อการร้ายในโลกอาหรับมาเยอะแล้ว รัฐบาลอเมริกาจึงรับใช้ยิวไซออนิสต์อยู่ พอรัฐบาลยิวไซออนิสต์อิสราเอลต้องการจับมือซาอุมารื้อฟื้นสัมพันธไมตรีให้ได้ จึงจำเป็นที่ต้องมีการส่งทูตคือรัฐมนตรีกระทรวงสร้างภาพในต่างประเทศไปเยือนอิสราเอลอีกรอบ